สวัสดีครับทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมกำลังอยู่ที่บริเวณแยกบ้านวัดแสน นะฮะ หลวงพระบางนะครับ ก็พอดีกำลังจะเดินกลับที่พักนะครับก็อยากจะพา ทุกคนนะชมเมืองไปด้วยนะ ไหนๆก็จะเดินกลับแล้วนะครับ ก็ดีกว่าไปเปล่าๆนะดูคนเดียวมันไม่สนุกนะเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูด้วย ว่าบ้านเมืองเขาเป็นยังไงนะครับ อยากจะพาทุกคนมาดู สถาปัตยกรรมนะครับบ้านเรือน นะฮะ มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ ที่ดูแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะครับสำหรับ เมืองที่ได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นเมืองมรดกโลกอย่างหลวงพระบาง เนี่ยนะฮะจะเป็นรูปแบบนี้ ตามข้อมูลที่ผมได้มานะครับ เขาบอกว่า ในเมืองเนี่ย นะ จะสร้างนะครับก็ก็เมืองทั่วไปก็ ก็เหมือนกันนะครับที่เมืองไทยเมืองไหน จะสร้างตึกสร้างบ้านนะต้องขออนุญาต อันนี้เป็นเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ สำหรับ บ้านเมืองทุกบ้านทุกเมืองนะ แต่ที่นี่นะ กฎเหล็กเขาคือ ห้ามสร้างบ้านสร้างตึก เกินสองชั้นนะครับทุกคนครับ อันนี้ข้อมูลนะคนพื้นที่นะให้ผมมาบอกว่า สร้างบ้านสร้างตึก ห้ามเกินสองชั้น นะเพราะว่า มันเป็นเอกลักษณ์ของเมืองนะ เป็นเอกลักษณ์ของเมือง ถ้าเกิดว่า คนที่สร้างแล้วนะ เกินสองชั้นนี่ต้องทุบเลยนะฮะถึงกับต้องทุบเลยนะครับ มันก็เลยทำให้เรา ดูแล้ว เห็นความแตกต่างของบ้านเมืองเขาอะนะ การเคร่งครัด ในการเป็นมรดกโลก นะฮะเป็นการ ดูแล ในเมื่อว่าเราทุกคนนะครับ ดูแลช่วยกัน เป็นไปตามระเบียบตามมติ ของเมืองนะ นักท่องเที่ยวนะฮะ ก็จะหลั่งไหลกันมาที่นี่ นะครับนักท่องเที่ยวก็จะหลั่งไหลกันมานะครับ อันนี้เป็นเส้นกลางเลยนะครับ เป็นเส้นกลาง อากาศก็ครึ้มๆนี่แหละ นะ กล้องตัวนี้ก็ไม่รู้อะไรยังไง <laughs> โอ้อันนั้นประดับร่มนะประดับเหมือนเหมือนร่มแต่เป็นโคมไฟเป็นโคมไฟ รายได้ที่เกิดขึ้นจากนักท่องเที่ยวดู นะครับ ก็จะมี บริการนะครับ รถนำเที่ยวจะมี บริการต่างๆมากมายนะ อันนี้ก็ เนี่ยอย่างร้านของฝากนี่แน่นอน นะครับ แน่นอนต้องมีอยู่แล้ว รวมถึง เงินพักนะครับ เงินพักห้องพักเนี่ย ก็ มีผลประโยชน์ไปด้วย นะครับ ราคานี้ไม่ต้องสืบ อย่างเงินไทยมันก็ต้องยืนที่ห้าร้อยอยู่แล้วยืนพื้นนะครับที่ห้าร้อย ต่อคืน นะนักท่องเที่ยวก็ มากันเป็นกรุ๊ปเป็นทัวร์ก็เยอะอ่ะดูอย่างนี้อย่างนี้ สวยไหมฮะ สวยนะครับ เนี่ย เรือนพักร้านอาหารหลวงพระบางเนี่ยฮะ โอ้โห แล้วสีนี่เขาทำมาแมทมากได้มากเลย วินเทจนะครับ โอ้สวยสวย ดูเมืองนะครับชมเมือง บรรยากาศบ้านเมืองตอนเช้า ก็ไม่เช้าหรอกเก้าโมงแล้วล่ะแต่ฟ้าก็ไม่เปิดสักที ถนนตรงนี้กำลังพลุกพล่านเลยคนกำลังเยอะ เนี่ยพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบาง นะครับ ก็คนก็เข้าไปดูกันเยอะนะ เข้าไปนะครับ ที่จริงผมก็อยากจะเข้าไปแต่เข้าไปแล้วมันไม่ได้อะไรมาฝากกันเลยอ่ะ นะเข้าไปดูได้นะครับข้างนอกถ่ายรูปได้แต่ข้างในห้ามนะครับ ฝั่งนี้ คนก็กำลังมา เนี่ย พระธาตุสีนะครับ คนกำลังเยอะเลยทีเดียว ช่วงวันนี้นะฮะ ไปไปกันต่อนะครับทุกคนครับ ชม บรรยากาศเมืองท่องเที่ยวคึกคักนะ ที่จริงที่ผมมาเนี่ยผมก็ ไม่มีวันไหนที่ไม่คึกคักนะ มันก็คึกคักทุกวัน เอ่อเรามาคิดกัน เล่นๆนะว่า รายได้เนี่ยคนที่นี่เขาจะขนาดไหนนะ คนที่นี่จะขนาดไหน เออทุกสารทิศนะฮะ ตามที่ผมดูนี่มีทุกประเทศเลยนะที่ที่มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรถตู้เนี่ยกรุ๊ปทัวร์ จากที่ต่างๆหลั่งไหลกันมาอย่างนี้นะฮะ คนมาเขาก็มาพร้อมกับการใช้จ่ายนะครับ มาพร้อมกับการจับจ่ายใช้สอย นะ แน่นอนอยู่แล้วถ้าบอกว่าที่นี่ นะครับเศรษฐกิจไม่ดีนี่ผมเถียงตายเลย เป็นไปไม่ได้ นะ มีคนคนที่มาเที่ยวก็ต้องใช้เงินนะครับ ใช่ไหมมันต้องใช้เงินอยู่แล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยมา วันหนึ่งก็ หลายร้อยคันนะฮะ แต่ละคันก็หลายสิบคนน่ะ แล้วก็มีทุกประเทศด้วยไง ไกด์นะครับ คนที่ ศึกษา เรื่อง ต่างๆรู้ภาษาด้วย ศึกษาพื้นที่ขนบธรรมเนียมประเพณี present ได้ นะก็เหมือนตอนเช้าก็จะพา <coughs> ขอไปครับตอนเช้าเนี่ยก็จะพานักท่องเที่ยว นะตักบาตรข้าวเหนียว เห็นตามสื่อต่างๆเนี่ยเนี่ยตามวัดตามวาเนี่ยปกติบริเวณเนี่ยจะตักบาตรกันเต็มนะ วัดในหลวงพระบางนี่โคตรเยอะ บอกอย่างนี้เลย เยอะมากเป็นเมืองพุทธที่ให้ความสำคัญ นะ เรื่องพระพุทธศาสนา ผมว่า เทศกาลงานบุญน่ะคงจะม่วนน่ะ คงจะคึกคักกันน่าดู นะ เนี่ยถ้าเป็นเฮือนพัก เป็นอะไรที่อยู่แคมทางเนี่ย ราคาก็ต้องแน่นอนครับ ต้องถีบตัวขึ้นมาอีกนะ แล้วที่สำคัญนะ เมืองนี้นะครับเป็นเมืองท่องเที่ยว ผมไปมาก็หลายเมืองนะที่เป็นเมืองท่องเที่ยวของสปป.ลาวเนี่ย คุณผู้ชมเข้าใจเพลงตืดไหม ที่เขาเปิดเพลงแดนนะฮะ ตืดตืดที่เต้นกันตามผับอ่ะ เมืองอื่นมีเปิดนะครับ เมืองอื่นมีเปิดนะ เนี่ยดูอย่างร้านเนี่ยไม่เปิดนะครับถ้าเปิดก็เป็นบรรเลงระนาด เนี่ยผมชอบ คนมาท่องเที่ยวเนี่ย เขามาที่นี่เพราะเพราะธรรมชาติเพราะวัฒนธรรมนะฮะ เขาก็ ไม่ได้จะเน้นว่า ต้อง แดนต้องเดินอะไรกันนะ แล้วผับผับบาร์ที่เป็นอึกกระทึกคึกโครมนี่ ไม่มีนะ ไม่มีด้วย นะครับ เอ่อเพราะว่าที่นี่เขาก็ อนุรักษ์ไว้อะนะ อนุรักษ์ไว้นะครับ ให้คงความเป็นวินเทจ ให้คงความเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สงบสุขอย่างเงี้ยฮะร้านข้าวเปียกแคมทาง ร้านขายขนม นะก็ แม่ ผมว่าถ้าถ้าเกิดความอ่าชอบนะครับ ความเงียบสงบ มาที่นี่เลย อันนี้รู้สึกว่าเป็น โรงเรียนไหมเนี่ย เพราะว่าตอนกลางวันเห็นเด็กเล่นทุกวันเลยนะ บอ อันนี้เป็นตลาด ซอยนี้เป็นตลาดเช้านะผมเคยพาเข้าไปดูแล้ว นะครับ ป่ะ ที่จริงมันก็ไม่ไม่ใช่เมืองใหญ่หรอก แต่ว่ามัน มีสไตล์อ่ะผมว่ามันมีสไตล์ ตึกรามบ้านช่องเขามีสไตล์ ดูแล้วเป็นเอกลักษณ์อ่ะยิ่งฝั่งข้างหลังที่ผ่านมานะที่ผมพาผ่านมาอันนี้จะถึงตัวกลางแล้วนะ รถก็จะพลุกพล่านหน่อย นะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวพาเดิน ดูไปด้วย คุยกันไปด้วยนะ บ่นไป นะครับเห็นอะไรก็จะเล่าให้ฟัง นะ ค่าเงินตอนนี้วันที่ผมมานี่ก็ เอ่อปลายเดือนกรกฎาคมหกหก นะครับ ค่าเงินอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดจุดห้าแล้วนะ นะ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าแล้ว นะครับเงินบาทแลกกีบนะครับ แต่ว่าสินค้าต่างๆ ก็ขึ้นเป็นเงาตามตัว เนี่ย หนึ่งโรงแรมเนี่ยห้องพักอย่างนี้นะ ก็อย่างว่าการดำรงชีพเนาะสินค้า ผมว่ากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากไทยนะครับ ฉะนั้นแล้วราคามันก็ต้องยืนจากที่นู่นนะฮะ เดี๋ยวตรงตู้ข้างหน้าเนี่ยผมเคยมาแลกเงินนะ แล้วผมจะถาม เรื่อง ที่รถไฟได้ นะเผื่อจะได้กลับ นะครับผมเพราะว่าผมมาอยู่นี่ก็ สองคืนแล้วนะ สองคืนนะครับ เนี่ยถึงแล้วเนี่ย ตู้นี้ ถามดูกันนะครับ น้องอัตราแรกตอนนี้เท่าไหร่ ไทย ไทยแลกลาว
อัตราแลกเปลี่ยนเงินไทยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เนี่ยกำลังถามพอดีเลย ห้าเจ็ดห้าเจ็ดหกเนาะ นี่ครับเป็นอัตราแรกนะครับเงิน สองพัน จะได้เท่านี้นะฮะ เป็นเงินกีบนะครับโอ้ได้เป็นล้านเลยล้านกว่าเลย นะฮะ โอเค ทุกคนครับผมที่ไปสอบถามมาแล้วนะครับ ไปสอบถามน้องเขามาเขาบอกว่า อ๋อ รถไฟเนี่ย เต็มหมดแล้ว อ่ะ เต็มแล้วนะครับ จะมีก็มีเที่ยว นู่นแหละทุ่มหนึ่ง นะ มีเที่ยวทุ่มหนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นทุ่มหนึ่งเนี่ยผมต้องไปติดอยู่ที่ เวียงจันทน์ ก็ยังดีนะ ถ้าถ้าไปติดที่นั่นก็คือ มันใกล้บ้านแล้วไง <laughs> มัน มันใกล้ทางกลับบ้านแล้วเนี่ย นะครับ หรือว่าผมจะจะลองไปคืนนี้ นะ แล้วก็ เดี๋ยวเย็นนี้ก็ไปย่ำราตรีเวียงจันทน์อะไรประมาณนั้นไหม นะครับ ก็ทริปนี้ผมก็มา ที่จริงนะ เอาจริงๆแล้วก็หลักใหญ่ใจความเนี่ย มันสถานที่ ท่องเที่ยว มันก็สู้ที่วังเวียงไม่ได้นะครับ สู้ที่วังเวียงไม่ได้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูบ้านเข้าไปด้วย ดูอาคารไปด้วยนะครับ มันสู้ที่วังเวียงไม่ได้เพราะที่วังเวียงมันเยอะมันแม่น้ำเส้นเดียวอ่ะเขา กั้นทำที่ท่องเที่ยว นะเยอะแยะ ที่นี่ มันไม่เยอะขนาดนั้นแต่ว่ากิจกรรม เยอะเออ กิจกรรมเขาเยอะมากนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย นะครับผม เป็นเรื่องของกิจกรรมมากกว่า แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น ไปวัดไป นะทำบุญวัดนุ้งวัดนี้นะครับผม หรือว่าจะเป็นการตักบาตรตอนเช้าเนี่ย คึกคักอยู่นะ แต่ว่าวันที่ผมไปตักนั่น มันไม่รู้เป็นไรคุณแม่เขาบอกว่า เอ่อคนน้อยนะ นี่ก็ ร้าน นวดสปา เห็นไหมฮะอาคาร นี่จะเป็นรูปแบบนี้นะ จะเป็นรูปแบบนี้ไม่เกินสองชั้นนะ ไม่เกินสองชั้น นี่ก็เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มทัวร์นะสงสัยออกจากที่พักแล้วจะไปกันต่อ นะครับ ออกจากที่พักแล้วจะไปกันต่อ เนี่ยรถตู้รถโดยสารรถตุ๊กตุ๊กรถกระป๋อ วิ่งกันให้ลืมนะครับ เนี่ย พาดูบรรยากาศ เนี่ยครับทุกคนครับ อาคารบ้านเรือนของเขานะ สำหรับคลิปนี้คลิปนี้นะผมก็ เอ่อ เดินมาจากพระธาตุนะครับ เดินมาจากพระธาตุแล้วคราวนี้ก็จะมาเฉยๆมันก็เสียดายอ่ะบรรยากาศบ้านเมือง นะครับก็พาทุกคนดู บอกเล่าเรื่องราวนะที่จริงแล้วก็ มากมาย นะครับเรื่องเล่าที่นี่ถึงสถานที่ท่องเที่ยวจะจะไม่เยอะเหมือนที่อื่น ก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับสถานที่ท่องเที่ยวก็มีเยอะ ระดับหนึ่งสมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวนี่แหละ แต่ว่าถ้าให้ผมเทียบกับวังเวียงนะวังเวียงเยอะกว่า เพราะว่ามันตรงนั้น แต่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือเขาชอบเปิดเพลงเสียงดังอ่ะเราไปเที่ยวตามธรรมชาติเราก็อยากจะสัมผัสธรรมชาติใช่ไหมฮะแต่ที่นั่นตืดกันอย่างเดียวที่นี่ไม่มีนะครับเงียบสงบห้ามด้วย แล้วก็กลางคืนเนี่ยฝรั่งจะมา ใส่บิกินี่เดินเนี่ยไม่ได้ นะที่นี่เขาอนุรักษ์เขา โอ้เข้มพอสมควร นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่อยากจะให้ยาวนะ พาทุกคนมาดู นะครับ เดี๋ยวไปเจอที่ไหนที่อยากจะ บอกต่อนะ อ่า เหมือนกับไปไปมาๆผมก็กลายเป็นคนขี้ฟ้องเลย <laughs> นะผมก็เลยกลายเป็นคนขี้ฟ้องเห็นอะไรก็อยากจะมาฟ้องอยากมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผม เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชม นะครับผมขอให้มีความสุขมากมายทุกท่านนะครับที่นี่หลวงพระบางมรดกโลกเมืองแห่งการท่องเที่ยว สบายดีสวัสดีครับ